DPU กูรูธุรกิจ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
DPU กูรูธุรกิจสัปดาห์นี้ พบกับเหล่ากูรูที่จะมาร่วมไขกลยุทธ์และเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของธุรกิจขนส่งกับ 3 ช่วงของรายการ เยี่ยมชม บริษัทมนตรีทรานสปอร์ตคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน และสนทนากับผู้ก่อตั้งบริษัท ถึงกลยุทธ์การบริหารงานในช่วง พาดูกูรูธุรกิจ และพบการสัมภาษณ์เจาะลึกผู้เชี่ยวชาญในหัวข้อ กฎหมายธุรกิจกับธุรกิจขนส่ง ในช่วงกูรูขั้นเทพ ธุรกิจขนส่งเป็นตลาดที่มีการแข่งขันสูง และน่าจับตามอง ปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อการแข่งขันของธุรกิจขนส่ง พบคำตอบได้ในช่วงกูรูเศรษฐกิจค่ะ ช่วงกูรูเศรษฐกิจ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ DPU กูรูธุรกิจนะครับรายการดีๆที่จะติดลับคงความคิดด้านธุรกิจและเศรษฐกิจให้กับทุกคนนะครับช่วงนี้เป็นช่วง DPU กูรูเศรษฐกิจ วันนี้เราพูดถึงเรื่องของ SME ธุรกิจขนส่งทำยังไงให้ไปถึงฝันนะครับเรามาเริ่มจากรูปแรกเลยนะครับ ธุรกิจขนส่งนะครับเป็นธุรกิจหนึ่งที่คนไทยให้ความสำคัญมากนะครับ ลองนึกภาพถึงเทศกาลนะครับปีใหม่ สงกรานต์ ปิดเทอมเปิดเทอมหน้าร้อนนะครับเราจะเห็นคนเดินทางตลอดเวลานะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่มีคนชอบท่องเที่ยวและเป็นประเทศที่มีคนเข้ามาท่องเที่ยวมากมายนะครับธุรกิจขนส่งจึงเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับปัจจุบันประมาณการโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับคาดว่ามูลค่าตลาดต่อปีของธุรกิจนี้มีถึง 20,000 ล้านบาทนะครับและคาดว่าจะโตประมาณ 10% ต่อปีนะครับตัวเลขนี้เป็นยังไง อีกประมาณ 5 ปี 7 ปีข้างหน้า 20,000 ล้านจะกลายเป็น 30,000 ถึง 35,000 ล้านนั่นคือตลาดที่โตขึ้นเกือบถึงเท่าตัวนะครับโอกาสมาแน่นอนครับเห็นไหมครับตลาดโตโอกาสเพิ่ม SME อย่างเราจะทำยังไงถึงจะได้โอกาสนี้มานะครับเรามามองกันก่อนนะครับว่า พลังหลักที่จะขับเคลื่อนให้ตลาดโตมีอะไรบ้างนะครับ1คือเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นจากคนไทยในประเทศที่เที่ยวกันมากขึ้นนะครับและ2เกิดจากเรื่องของการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับแต่ละปีแต่ละปียอดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาสู่เมืองไทยเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเคยขับรถไปแถวด้านตะวันออกนะครับไปพัทยาหรือแม้แต่จะไปทางภาคอีสานไปอยุธยานะครับไปหลายๆจังหวัดเราจะเห็นรถทัวร์ที่มีนักท่องเที่ยวนั่งอยู่เต็มรถนะครับบ้างก็มาจากประเทศจีนบ้างก็มาจากยุโรปบ้างก็มาจากอินเดียบ้างก็มาจากตะวันออกกลางนะครับ นักท่องเที่ยวทั่วโลกเดินทางมาสู่เมืองไทยเพื่อท่องเที่ยวนะครับ แน่นอนนะครับ การท่องเที่ยวของเขาต้องอาศัยการเดินทางนะครับ และนี่แหละครับคือพลังหลักอีกตัวหนึ่งที่ขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวและขนส่งให้เติบโตขึ้นนะครับ นอกจากเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วนะครับ ตัวการขนส่งเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสิ่งของ ส่งวัสดุนะครับ ส่งพืชผัก ส่งอาหารนะครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำนะครับ ธุรกิจทุกประเภท จำเป็นต้องใช้การขนส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ เอาธุรกิจง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราปลูกผัก เราต้องการคนเอาผักไปส่งที่ตลาดนะครับ เราเป็นธุรกิจรับสร้างบ้าน เราเองก็ต้องการคนมาช่วยขนของให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นการขนส่งเองด้วยตัวธุรกิจเอง ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะการขนส่งคนนะครับ ถึงอยากฝากไว้ตรงนี้นะครับ SME เวลามองถึงธุรกิจขนส่ง ช่วยมองให้กว้างนิดนึง อย่ามองว่าเราจะขนส่งแค่คน หรือขนส่งแค่ของนะครับ ทั้งสองด้านเป็นโอกาสที่สามารถจะไปคู่กันได้นะครับ โอกาสอันนึงที่ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของอันนี้นะครับ คือรถทัวร์ที่รับฝากของนะครับ เมื่อก่อนรถทัวร์นะครับ มีหน้าที่ส่งคนอย่างเดียว เดี๋ยวนี้รถทัวร์พบว่ามีพื้นที่ว่างสามารถฝากของได้นะครับ รถทัวร์จึงเป็นมากกว่าแค่การขนส่งคน แต่กลายเป็นการขนส่งทั้งคนและของไปยังจุดหมายเดียวกันนะครับ ต้นทุนต่อชิ้นประหยัดลงนะครับ การเติบโตของธุรกิจก็มากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ธุรกิจขนส่งอย่ามองว่าขนส่งคนหรือของคนและของไปด้วยกันได้ครับ แล้วต่อไปนะครับคือโอกาสนะครับที่เข้ามาโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆ บริษัทหลายๆ บริษัทต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ วิธีการหนึ่งที่เขาลดต้นทุนก็คือแทนที่จะซื้อรถเอง ก็เช่ารถมาใช้นะครับ ถึงเวลาเขาไม่ต้องซ่อม พอรถใช้ไป 3-4 ปีอยากเปลี่ยนก็ใช้รถรุ่นใหม่ได้นะครับ นั่นคือวิธีการ outsource หรือว่าผลักภาระด้านนี้ไปให้กับคนอื่นนะครับ ผลักไปที่ใคร ผลักมาที่ SME ไงครับ ผลักมาที่พวกเราไงครับ ที่สนใจจะทำธุรกิจนี้นะครับ ธุรกิจนี้ยังมีโอกาสเติบโตได้เยอะนะครับ กรณีแบบนี้เกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก บริษัทเล็ก ๆ ที่สามารถจะจับจังหวะได้ เข้าไปหาโอกาสได้นะครับ สุดท้ายแล้วเขาจะมีรายได้ออกมาจากการเช่าระยะยาวจากธุรกิจที่เป็นลักษณะของบริษัทนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับต่อไปคนทั่วไปจะเช่ารถมากขึ้นนะครับ แต่ไม่ใช่รถเก๋งไม่ใช่รถกระบะนะครับ แต่จะเป็นรถเฉพาะกิจ เคยนึกภาพไหมครับ วันหนึ่งเราอยากจะพาเพื่อนไปเที่ยว นะครับ แต่เราไม่อยากเช่ารถตู้อยากจะขับกันไปเองนะครับ เราไม่สามารถขับรถตู้ปกติได้ แต่เราสามารถจะขับรถตู้ที่มีราคาแพงกว่านั้นได้ แต่เราไม่อยากซื้อมัน เราสามารถเช่ารถตู้ที่มีคุณภาพดีกว่า ราคาแพงกว่าที่จะ เช่ารถตู้ปกติหมดละ 1,500 1,800 อาจจะประมาณละ 3,000 5,000 นะครับ เป็นรถตู้ที่หรูหรามีระดับขึ้นมานิดนึง เพื่อไปรับเพื่อนเรานะครับ เพื่อไปรับ คนในครอบครัวและพาไปเที่ยว สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ครับนะครับ โอกาสจึงเกิดขึ้นได้ทั้งในแง่ของบริษัทที่ต้องการลดต้นทุน เลยพยายามจะจ้างคนมาจัดการเรื่องขนส่งให้ หรือแม้แต่เรื่องของคนทั่วไปที่ต้องการจะเปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะครับ ธุรกิจรถเช่าแบบนึงที่เติบโตมากในต่างประเทศคือการเช่ารถที่มีบ้านนะครับ เราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามีดารา มีคนที่ค่อนข้างมีรายได้หลายกลุ่มที่เขามองในจุดนี้ แล้วเขาเองก็เริ่มผจญภัยแบบนี้ขึ้นมานะครับ วันหนึ่งประเทศไทยเมื่อถนนหนทางดีขึ้น ความปลอดภัยมากขึ้น การสื่อสารดีขึ้นนะครับ มีพื้นที่รองรับมากขึ้น เราจะเห็นธุรกิจลักษณะนี้เติบโตมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจขนส่งไม่ใช่ธุรกิจของบริษัทใหญ่เท่านั้น บริษัทเล็กรู้จักปรับตัวก็เติบโตได้นะครับ ถัดไปนะครับ ถ้าจะทำธุรกิจรถเช่า หรือว่าธุรกิจขนส่ง อย่างหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือลักษณะของธุรกิจนะครับ ถ้ามองกันในแง่ของการแบ่งกลุ่ม ธุรกิจจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ คือกลุ่ม ให้เช่าระยะสั้นนะครับ กลุ่มนี้คือเช่า 3 วัน 5 วัน เช่าเฉพาะช่วงเทศกาลนะครับ เป็นการเช่าเพื่อท่องเที่ยว เช่าเพื่อทำธุระส่วนตัวนะครับสำหรับคนที่เคยเป็นนักศึกษาจำได้ไหมครับ บางครั้งเวลาเราย้ายหอพัก สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ หาเพื่อนมาช่วยขนของ หารถมาช่วยขนของนะครับ ถ้าจำได้นะครับ นั่นแหละครับคือธุระส่วนตัวแบบหนึ่งนะครับ ช่วงเทศกาลทำบุญทราบไหมครับว่านอกจากรถตู้แล้ว รถอีกกลุ่มหนึ่งที่มีคนเช่าเยอะคือรถกระบะ เช่าเพื่อจะขนของไปทำสังฆทานนะครับ มองตรงนี้ไว้ครับ ช่วงปีใหม่นะครับ รถกระบะหลายๆคันถูกจองล่วงหน้า นะครับ ปกติขนผัก ตอนนี้ขนพระพุทธรูปนะครับ ช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาขนสังฆภัณฑ์นะครับ นั่นคือธุระส่วนตัวนะครับ มองให้กว้างนะครับ ธุระส่วนตัวไม่ใช่แค่การทำอะไรแคบๆ แต่มันหมายถึงวิถีชีวิตของคน ถ้าเราจับเกมตรงนี้ได้นะครับ SME ครับ โอกาสของเรามีแน่นอนนะครับ ผมขอยกอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมว่าผมประทับใจมากเลยคือ ผมเริ่มเห็นธุรกิจอย่างหนึ่งคือธุรกิจเช่ารถ ที่มีพื้นที่พิเศษสำหรับให้สุนัขเดินทางไปด้วย นะครับ ให้แมวเดินทางไปด้วยนะครับ ไม่ต้องอยู่ท้ายรถนะครับ แต่อยู่ในรถมีที่ทางต่างหากนะครับ มีที่มีน้ำให้ดื่มนะครับ และยิ่งบางคนที่ต้องเดินทางด้วยกระต่ายหรือแฮมสเตอร์ เขาต้องมีพื้นที่เฉพาะที่ไม่ทำให้เมารถนะครับ นั่นคือธุรกิจที่เป็นธุระส่วนตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นธุระส่วนตัวมันมีความกว้างและความลึกมองให้ได้นะครับ หาโอกาสให้ได้จากรอบตัวเรานะครับ แล้วสุดท้ายนะครับในด้านของระยะสั้นเขาเรียกว่าการใช้ทดแทนครับ รถเกิดอุบัติเหตุ อยู่ในอู่ซ่อมนะครับ คนที่เคยชินกับการใช้รถ คนที่เคยชินกับการเดินทาง ถ้าเขาเลือกได้ เขาอยากจะเดินทางด้วยวิธีเดิมมากกว่านะครับ นึกภาพว่าคนที่เคยนั่งรถตลอดเวลา วันหนึ่งต้องตื่นตั้งแต่6โมงเช้าขึ้นมาเพื่อจะนั่งรถเมล์นะครับ ถ้ามีทางเลือกอื่นที่ในราคาที่ยอมรับได้ แล้วก็สมเหตุสมผลนะครับ ผมเชื่อว่าโอกาสมีแน่นอน วันหนึ่งวันหนึ่งอุบัติเหตุเฉพาะในกรุงเทพเกิดขึ้นเป็นพันครั้งนะครับ ถ้าเรามองตรงนี้ให้เป็นโอกาส เราสามารถที่จะคว้าโอกาสนี้มานะคาถาหนึ่งที่ทำให้ SME ประสบความสำเร็จคือต้องมองทุกอย่างให้เป็นโอกาสนะครับ ผมยกตัวอย่างของการเช่ารถระยะสั้นนะครับ เป็นกรณีให้ SME มองนะครับ แต่จริงๆแล้วโอกาสมีทุกที่ถ้า SME มองได้นะครับ ต่อมาระยะยาวแล้วครับ หน่วยงานราชการเดี๋ยวนี้นะครับ สนใจเรื่องของการเช่ารถระยะยาว มีบริษัทขนส่งหลายบริษัทโดยเฉพาะรถตู้นะครับ มีงานที่มาจากหน่วยงานราชการเป็นประจำ เมื่อบริการได้ดี และมีสายสัมพันธ์ที่ดีนะครับ รัฐวิสาหกิจก็เหมือนกันครับ งานเหล่านี้เกิดขึ้นเยอะนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ราชการเองต้องมีการเดินทาง ราชการเองมีประชุมสัมมนา รัฐวิสาหกิจก็เหมือนกันนะครับ การเดินทาง การทำงาน การประชุมสัมมนาต่างๆ มันต้องใช้คน มันต้องมีการขนส่งนะครับ ธุรกิจถ้าเข้าไปได้จะอยู่ได้นาน การรู้จักสร้างสายสัมพันธ์นะครับกับราชการกับรัฐวิสาหกิจ เป็นอีกทางหนึ่งที่จะมีรายได้เข้ามาอย่างยั่งยืนของเราในระยะยาวนะครับคำถามคือแล้วจะเข้าไปได้ยังไง เวลาผมพูดถึงราชการ ผมไม่ได้มองถึง ศาลากลาง ไม่ได้มองถึงกระทรวงเท่านั้นนะครับอบต.อบจ.นะครับหน่วยงานราชการเล็กๆ เริ่มจากจุดนี้ก่อน แล้วค่อยๆขยายไปได้นะครับ เราทำแต่พอตัว อย่าให้เกินกำลังนะครับ ธุรกิจในประเทศ ธุรกิจเดี๋ยวนี้นะครับ เขาต้องการเช่ารถให้กับผู้บริหาร ให้กับครอบครัวในระยะยาวนะครับ ตรงนี้ถ้าเราสามารถตอบโจทย์ได้แน่นอนครับ โอกาสของเรามีแน่นอน ธุรกิจจากต่างประเทศ อันนี้ยิ่งชัดเจนกว่านะครับ ฝรั่งมังค่ามาทำงานในบ้านเรา ญี่ปุ่นมาทำงานในบ้านเรา ส่วนหนึ่งที่เขาต้องการก็คือรถที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ และเป็นรถที่เหมาะสมกับชีวิตเขานะครับ แต่เขาอาจจะไม่คิดจะซื้อเพราะอยู่แค่ปีหรือ2ปี แต่เขาอาจจะเช่าจากเรานะครับ เป็นการเช่าระยะยาว เพราะฉะนั้นวางกลยุทธ์ให้ดีครับ การจะทำธุรกิจนี้ต้องเลือกก่อนนะครับว่าเราเหมาะกับกลุ่มไหน จะเอาสั้นหรือว่าจะเอายาวนะครับ ระยะสั้นการบริหารจัดการจะเป็นแบบนึง ระยะยาวการบริหารจัดการจะเป็นแบบนึงนะครับคำแนะนำก็คือต้องมองตัวเอง รู้จักตัวเองให้ได้นะครับว่าเราพร้อมแค่ไหนนะครับ SME ที่มีรถน้อย การเช่าระยะยาวอาจจะไม่เหมาะนะครับ อาจจะเน้นการหมุนเวียน แต่ SME ที่มี ฐานของรถเยอะขึ้นหน่อย เราจะปรับเป็น2กลุ่ม เริ่มจากกลุ่มเล็ก ส่วนหนึ่งหมุนเช่าเพื่อมีรายได้เข้ามาต่อเนื่อง อีกส่วนหนึ่งมีรายได้มั่นคงเป็นรายเดือนนะครับ นั่นคือส่วนที่เข้ามาได้นะครับ นี่คือภาพรวมของการวางกลยุทธ์เรื่องธุรกิจรถเช่านะครับ ถัดไปนะครับ เป็นเรื่องของปัจจัยนะครับว่าถ้าเราทำธุรกิจนี้มีอะไรบ้างที่เราควรจะมองให้เป็นโอกาส แล้วมีความท้าทายอะไรบ้างที่เราต้องใส่ใจและระวังให้มากขึ้นนะครับ ด้านปัจจัยบวกนะครับหนึ่งเลยคือธุรกิจท่องเที่ยวขยายตัวนะครับ ผมย้ำเรื่องนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ว่าธุรกิจท่องเที่ยวขยายตัว เราไม่ได้พูดถึงคนเดินทางแล้วพักโรงแรม เราพูดถึงคนเดินทางด้วยรถไฟลงจากสถานีหารถ2แถวไปโฮมสเตย์ เราพูดถึงคนเดินทางด้วยรถของตัวเองไปจอดเอาไว้ แล้วเลือกรถท้องถิ่นที่รู้จักเส้นทางเพื่อพาเขาไปเที่ยวที่เขาต้องการนะครับ เราพูดถึงรถที่ชำนาญและมีอุปกรณ์บางอย่างที่เขาต้องการมากกว่ารถเขามีอย่างเช่น ถ้าเดินทางระยะไกลอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่ซึ่งอาจจะเดินเหินไม่สะดวกนัก แทนที่จะขับรถไปเองนะครับ อาจจะต้องการรถตู้ที่มีอุปกรณ์ในการช่วยผู้สูงอายุในการขึ้นรถลงรถได้สะดวกขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการท่องเที่ยวขยายตัวเป็นปัจจัยบวกสำหรับทุกกลุ่มจับให้ได้นะครับ ยิ่งมีตลาดเฉพาะเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ธุรกิจของเราเติบโตและเข้มแข็งได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ปัจจัยบวกอีกตัวหนึ่งนะครับเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายของหน่วยงานนะครับถ้าจะทำตลาดในกลุ่มของหน่วยงานต่างๆนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตอบสนองเขาให้ได้นอกจากการสร้างความเชื่อมั่นแล้วคือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ใช้ของเราแล้วเขาจะประหยัดค่าใช้จ่ายจริงๆนะครับตรงนี้คือจุดสำคัญมากนะครับถ้าเราพิสูจน์ได้นะครับรับรองว่าระยะหนึ่งเราจะมีลูกค้ากลุ่มนี้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ รายได้รสนิยมนะครับ รายได้รสนิยมในแง่นี้มาคู่กันครับรายได้ที่เพิ่มขึ้นทำให้คนต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดี มาคู่กับรสนิยมสะดวกสบายนะครับเพราะฉะนั้นรายได้สูงขึ้น คนท่องเที่ยวมากขึ้นและต้องการการท่องเที่ยวที่สะดวกสบายมากขึ้นนะครับจากรถตู้แออัดยัดเยียด 14-15 คนอาจจะอยากได้รถตู้และจะได้รถบัสคันใหญ่ๆที่สบายๆสำหรับการเดินทางแค่ไม่กี่คนนะครับอย่าคิดว่ามีรถบัสแล้วจะต้องมีคนเต็มรถบัสเสมอไปนะครับมีบางกรณีอย่างเช่นนักท่องเที่ยวรัสเซียที่เดินทางเข้ามา5 คน 10 คนมารถบัสทั้งคันเพียงเพื่อต้องการความเป็นส่วนตัวในการเดินทางนะครับผมเจอผู้ประกอบการในต่างประเทศหลายๆรายที่ปรับรถบัสแทนที่จะเป็นรถบัสสำหรับขนคนจำนวนมากแต่เป็นรถบัส2ชั้นที่มีพื้นที่กับครอบครัวแค่ครอบครัวเดียวมีคนขับให้ข้างบนเป็นที่นอนข้างล่างเป็นที่ทำอาหารที่พักนะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในการทำตลาดของเรามันกว้างกว่าแค่การขนคนนะครับมองให้ได้จับตลาดให้ได้นะครับและปัจจัยบวกเหล่านี้จะช่วยธุรกิจของเราเติบโตขึ้นนะครับแต่ต้องไม่ประมาทนะครับเมื่อไหร่ที่มีปัจจัยบวกมันต้องมีความท้าทายมาคู่กันเสมอนะครับอย่างแรกก็คือธุรกิจขนส่งเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันกันรุนแรงเพราะฉะนั้นในธุรกิจที่แข่งขันรุนแรงนะครับหลักพื้นฐานก็คือเราจะไม่ชนะด้วยการทำเหมือนคนอื่น ธุรกิจนี้ของเราจะโตได้เราต้องหาจุดที่แตกต่างไม่จำเป็นต้องเป็นความแตกต่างที่มากมายอาจจะแตกต่างในเรื่องของการบริการพนักงานเราพอพูดภาษาอังกฤษได้และพูดภาษาที่2ได้อย่างเช่นภาษาที่3ได้อย่างเช่นภาษาจีนได้นิดหน่อย เป็นจุดขายแล้วนะครับรถของเราอาจจะมี เครื่องทำน้ำอุ่นก็เป็นจุดขายได้นะครับมีกระติกน้ำร้อนอยู่ในรถเผื่อคนต้องการกินน้ำชากาแฟจุดขายเล็กๆน้อยๆพวกนี้เลยครับมันสามารถสร้างความแตกต่างได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนจำนวนมากนะครับ ความท้าทายต่อมาคือเรื่องของต้นทุนค่าพลังงานนะครับน้ำมันแพงขึ้นแม้แต่ก๊าซก็แพงขึ้นนะครับแล้วอย่างที่ต้องตามมาก็คือการเลือกจะใช้ก๊าซนะครับต้องระวังให้ดีในเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นการบริหารต้นทุนค่าพลังงานมันต้องเป็นอะไรบางอย่างที่ SME จะต้องคิดตลอดเวลาคุ้มไม่คุ้มนะครับโดยเฉพาะ SME ที่จะต้อง ขนส่งคนเป็นจำนวนมากนะครับในกลุ่มนี้สิ่งที่ต้องคิดก็คือในระยะทางที่เท่ากันทำยังไงให้ต้นทุนต่อกิโลนะครับต่ำที่สุดและรายได้ต่อกิโลสูงที่สุดตัวอย่างเรื่องของรถทัวร์เมื่อสักครู่นะครับเป็นการ เพิ่มรายได้ต่อกิโลเห็นไหมครับ ชั้นบนส่งคน ชั้นล่างมีที่ว่างกระเป๋าไม่เต็มรับส่งของนะครับ หลักการคิดแบบนี้แหละครับที่มันจะช่วยเราก้าวข้ามข้อจำกัดเรื่องต้นทุนด้านพลังงานไปได้นะครับโอเคนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของ2ก้อนข้างล่างนะครับ เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ ไม่จะเป็นเรื่องของราคา ต้นทุนรถบุคลากรและความเสี่ยงนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ SME จะต้องมองตลอดเวลานะครับ ว่าจะบริหารคนยังไง จะหมุนรถยังไง จะควบคุมต้นทุนยังไงนะครับ เพราะว่าธุรกิจที่มีการแข่งขันรุนแรงนะครับ การจะอยู่รอดได้ด้านหนึ่งคือต้องควบคุมต้นทุนให้อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงผู้แข่งหรือต่ำกว่านะครับ วันนี้เราเห็นโอกาสเรื่องของธุรกิจขนส่ง ธุรกิจรถเช่าแล้วนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจจะเดินหน้านะครับ ผมหวังว่าความรู้วันนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับช่วงกูรูเศรษฐกิจในวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ
ช่วงต่อไปจะพาคุณไปเยี่ยมชม บริษัทมนตรีทรานสปอร์ตคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน พร้อมไขเคล็ดลับความสำเร็จของธุรกิจ กับประธานบริษัท และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ดร.อรนุชแสงสุริยะจันทร์ ในช่วงพาดูกูรูธุรกิจ